วันนี้นะครับพวกผมจะมาเสนอในบทเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์นะครับ ช่วยกดไลค์ให้พวกผมด้วยนะครับ เพราะไลค์ของคุณนะครับ จะเป็นคะแนนของพวกผมทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมตี
สวัสดีครับ ผมม็อบครับ
นะครับเล่ครับ
สวัสดีครับ ผมปุ๊บครับ
ในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉันและเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไหร่คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จะเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคย สิ่งที่ฉันไม่เข้าใจเลย เธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรัก ไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเราจะอยู่จนวันตาย จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้ม จะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจ กี่ปัญหามากมายเพียงใด เรามีกันและ ต่อไปนี้สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป ขอบคุณครับ พวกเราทุกคนขอขอบคุณด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ เพราะพวกเราอ่ะก็อยากได้เกรดสี่เหมือนกันนะครับ ก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ